อุ้ยเกะใหญ่แท้ นี่นะคะไส้เดือน ตัวใหญ่แท้วะ ตัวไม่ใหญ่ๆเลย
รถ
โอ้โหก็ตก
มอไซค์คันห้างที่เจ้าเคยนั่งซ้อนท้าย
ดิน นี่นะคะ
กับ
ได้แล
อาย
้
ไปใส่ต่อใส่พาเจ้าไปเที่ยวบิ๊กซีพาเจ้าไปเดินเที่ยวห้างมีบ่าวขับรถคันงามบิ๊กไบค์คันใหญ่เจ้าว่าเจ้าอยากได้อายเลยเบิดปัญญา
ว ต่อไปกันเลย ต้องตกปลา
น้องลาเลยทิมอาย
เฮ้ยเราจับได้จิ้งหรีดด้วย
ไป
นี่นะคะจับได้จิ้ง
น้ำตาไหล
แล้วเราก็ รอ มันกิน
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
มีเบ็ดอยู่5อันนะคะเอาไปต่อแล้ว1อันเหลือ4อันลำใส่เหยื่อกันเลยเหยื่อต่อ อุ้ย กินแล้ว ไปเร็ว ปลากินแล้วนะคะผู้ชม นี่ ไอ ปลากินแล้ว นี่ไงเพิ่งต่อได้ปลาแล้ว1ตัว ปลานิลนะคะปลานิลเนาะ ปลานิลนะคะนี่ค่ะได้แล้วเพิ่งต่อนะคะได้แล้ว1ตัว ไป เก็บปลากัน
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแฟน
ปลาไปกัน
เก็บ
กัน ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็คงจะดี
นี่นะคะเราก็จะมาถอด เบ็ดออกจากปลา
วางไว้ตรงนี้เนี่ย
นี่ปลานิลได้แล้ว1ตัว นะคะไป โอ๊ยเพิ่งต่อเองได้แล้วนี่นะคะเราไปต่อปลาต่อ ที่ตกกะ
ใส่ลงใส่ตรงนี้
นี่เป็นที่เก็บแล้ว
ยังไม่ได้เก็บเลย
รถมอไซค์คันห้างที่เจ้าเคยนั้นซ้อนท้าย
อันนี้เบ็ดที่2นะคะเบ็ดแรกติดแล้วอันนี้เบ็ดที่2นะคะมีทั้งหมด5เบ็ดนะคะดูว่าเราจะมาต่อปลาได้กี่ตัวกันนะคะท่ามกลางบรรยากาศสายฝนวันนี้นะคะ
กับ อาย ไปใส่ต่อใส่พาเจ้าไปเที่ยวบิ๊กซีพาเจ้าไปเดินเที่ยวห้างมีบ่าวขับรถคันงามบิ๊กไบ
เอาวางลงตรงนี้เลยนะ มันว่ายตรงนี้
ใส่เยอะเลยปลาจะได้กิน
ค์คันใหญ่เจ้า
เราจะได้ติด เราดูนะคะว่าเราจะต่อได้กี่ตัวนะคะมีเบ็ด5คัน กำลังติดอีกแล้วท่านผู้ชมแบบตัวนั้นเบ็ดตัวนั้น นี่นะคะ ดูเบ็ดตัวนั้นกำลังจะติดอีกแล้วนะคะ ดูนะคะว่าจะติดไหม มันต่อเฉยๆนี่หว่า ใช่ไม่ติดไม่ติด ไม่ติดหรอก